สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บัคเสื้อผ้ามือสองค่ะ นางค่ะ
น้ำค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดกางเกงยีนแต่งขาดคุณผู้หญิงค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นงาน USA ล็อต SP นะคะ 45 โล ราคา 5,500 บาทค่ะจำนวนตัวนะคะประมาณการอยู่ที่ 90-100 ตัว ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการค่ะ ลูกค้าจ๋า 55 บาทจ้า ลูกค้าจ๋าต้อนรับเดือนสิงหาของเราค่ะ ลูกค้าจ๋าสวัสดีเช้าวันที่2กันด้วยนะคะ ลูกค้าจ๋าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะคะสำหรับสมาชิกบัคค่ะ เราคืนกำไรให้ทุกท่านเลยที่เป็นสมาชิกของเราปกติ 5,500 บาทเราไม่ขาย ลูกค้าจ๋าเรามีโปรโมชั่นมาให้ค่ะ โปรดีๆโปรร้อนแรงค่ะ ลูกค้าจ๋าโปรโมชั่นของเราโปร1แถม1จ้า จากต้นทุน 55 บาทค่ะ ลูกค้าจ๋าเหลือเพียงตัวละ 28 บาทจ้า
มาเลี้ยวมาเลี้ยว
มาเลี้ยว
มาเลี้ยว
เลี้ยวไปไหน
เลี้ยวมานี่เลย
มาเลี้ยว
เลี้ยวมาที่บัคเลย
ค่ะ
2 วันติดติดกับโปรโมชั่น <laughs> โปรโมชั่นลูกค้าค่ะลูกค้าจ๋าใครที่อยากดูสินค้าราคาโปรโมชั่นหมดไหนย้อนดูตั้งแต่เมื่อวานนะ
ค่ะโปรโมชั่น ได้เลย
เพราะว่าเรารีวิวให้ทุกรายการเลยสำหรับโปร 1แถม
ค่ะ
1 ยิ่งเป็นตัวนี้กางเกงยีนหญิงแต่งขาดยังไงก็คุ้ม
จ้ะ คุ้มอ่ะ
คุ้ม
เป็นกางเกงยีนแฟชั่นผู้หญิงแต่งขาดลูกค้าจ๋าเป็นยีนแต่งขาดนะที่ลูกค้าเห็นขาดไม่ใช่เสียเด้อเป็นแฟชั่นแต่งขาดของเขาขาดหัวเข่าค่ะขาดปลายค่ะลูกค้าจ๋าขาดขาค่ะลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้นะคะเป็นแฟชั่นแต่งขาดค่ะลูกค้าจ๋าตัวละ28
มาก
บาทนะสำหรับสมาชิกบัคของเรานะคะ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่ว่าใส่จนขาดนะ
จ้ะ
ไม่ใช่นะ ลูกค้าค่ะ
ค่ะ
เป็นแต่งขาดนะคะ เป็นแต่งขาด
ค่ะ
เป็นแต่งแค่
แต่ง
เป็นแต่งขาด
ขาด
มาจากโรงงาน
ค่ะ
มาจากบริษัทนะคะ มาจากต้นกำเนิดนะคะ
ค่ะ ตอนกำเนิด
ไม่รู้ว่าจะกำเนิดเกิดมานะคะก็แต่งขาดแปด
ตั้งแต่กำเนิด อ่ะยังไง
ขาด มาแบบนี้เลย
เอาใหม่
พี่นางวันนี้
กาแฟไม่ถึง
ไม่ได้กินกาแฟอยู่แล้ว
ชาเขียวไม่ถึง
ไม่ได้กินชาเขียวอยู่แล้ว
นอนไม่ได้นอน
ไม่ได้นอน ยังไม่ได้นอน
กลับไปนอนไหม
ยังไม่นอน
อ่ะหยอกหยอกขำๆค่ะลูกค้าจ๋าพูดเล่นบ้างพูดผิดบ้างต้องขออภัยนะคะลูกค้าจ๋าแต่พูดผิดนี้มันก็แบบว่า
อเมริกันอีเกิลค่ะ ประจำ ลูกค้าบอกว่าไม่ให้อภัยได้ไหม
ไม่ให้อภัยเลยใช่ไหม
บ่อยมากนะคะ
อ่ะมาที่กางเกงยีนแต่งขาดของเราดีกว่าค่ะเป็นงานแฟชั่นแต่งขาดคุณผู้หญิงนะคะเชื่อว่าใครต้องมีนะ ทุกคนต้องมีกางเกงยีนค่ะ
จริงค่ะ
ลูกค้าจ๋าคุณผู้หญิงทุกวัยนะคะต้องมีกางเกงยีนค่ะลูกค้าจ๋าและยิ่งเป็นแฟชั่นแต่งขาดแบบนี้นะคะลูกค้าจ๋าราคา 5,500 บาทคุณภาพเกรด A ยิ่งตอนนี้นะ เรามีโปรโมชั่นนะคะ คืนกำไรให้กับสมาชิกบัคของเรานะคะ ลูกค้าจ๋าซื้อ 1 แถม 1 จ้า
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเอาแล้วหมวดนี้ง่ายนะใครที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกนะลูกค้าขาซื้อเลย4กระสอบ
ค่ะ ค่ะ จ้ะ
4กระสอบลูกค้าจ่ายยอดเพียง 22,000 บาท
จ้ะ
ลูกค้าได้สินค้าไปเลย8กระสอบ
ป๊าบ
8กระสอบนะลูกค้าขาใครมารถเก๋งเอากลับไม่ได้นะ
ค่ะ ไม่ได
ต้อ้งมารถกระบะเท่านั้นนะคะลูกค้าจากใครมารถเก๋งเอากลับไม่ได้นะสำหรับ8กระสอบลูกค้าค่ะสุดคุ้มจริงๆและแค่เดือนนี้เดือนเดียวด้วยแต่ว่าไม่ใช่ว่าทั้งเดือนนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ จ้ะ
ไม่ใช่ทั้งเดือนนะอาจจะหมดเร็วๆนี้ก็ได้
ค่ะ
อาจจะไลฟ์เสร็จแล้วอาจจะหมดเลยก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าฉะนั้นใครที่อยู่ใครที่อยากซื้อไปขายใครที่เล่นประจำอยู่แล้วลูกค้าจ๋าซื้อไว้ได้เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นโปรโมชั่นของเดือนสิงหานะคะ ลูกค้าจ๋าตลอดทั้งเดือนก็จริง แต่สินค้าบางรายการลูกค้าจ๋าสมมุติเรารีวิวปุ๊บลูกค้าแบบว่า CF หลังไมค์นะคะ ลูกค้าจ๋าคนละ2เซต3เซตอาจจะทำให้สินค้าหมดนะคะลูกค้าจ๋าลูกค้าบางท่านบอกว่า เอาไว้สักกลางเดือนค่อยซื้อ
โอ้ไม่ทัน
เอาไว้สักสิ้นเดือนค่อยซื้อ
โอ้ไม่ทัน
รอตังออกค่อยซื้อ
โอ้ไม่ทัน
รอตังออกค่อยซื้อก็ได้แต่ว่า
ตักออกพรุ่งนี้ทัน
พรุ่งนี้ อย่างที่แจ้งเลยลูกค้าจ๋าสินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะ โปรดีๆ แบบนี้ 1 แถม 1 ค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำซื้อเก็บซื้อตุนซื้อสต็อกกันได้เลย ลูกค้าซื้อจ่ายยอด 5,500 บาท ลูกค้าได้ 2 กระสอบค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำซื้อเก็บกันได้เลยจ้า
ใช่ค่ะแนะนำนะคะมีแจ็คเก็ตวาซิตี้ไหมครับคุณพี่นครินทร์ค่ะไม่มีเลยตอนนี้สินค้าหมด
ค่ะ จ้า
ลูกค้าค่ะตอนนี้สินค้าหมดนะคะสามารถฝากชื่อฝากคิวจองไว้ได้นะ
ค่ะ ได้ค่ะ
แต่ว่าคิวจองอาจจะยาวนิดนึงนะสามารถเช็คเข้ามาได้นะคะแจ็คเก็ตวาซิตี้งาน
ใช่ค่ะ
rare item
ใช่ค่ะ
เอาจริงๆบางทีก็ rare item เยอะเกินของเราอะ
ทุกหมวด
เกือบทุกหมวดเลยลูกค้าจ๋าฝากชื่ออุ้ย
จ้ะ
DKNY ฝากชื่อกับเบอร์โทรไว้ได้ทักหาแอดมินได้นะคะคุณพี่ขา
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำนะลูกค้าจ๋าฝากชื่อกับเบอร์โทรไว้กับพนักงานของเรานะคะ ถ้ามีสินค้าเข้าถึงคิวลูกค้านะคะ พนักงานของเราจะติดต่อกลับทันทีนะคะ ลูกค้าจ๋าแต่ว่าสินค้าที่ลูกค้าสอบถามเข้ามา อันนี้อาจจะรอคิวนานนิดนึงนะคะ ลูกค้าจ๋าเพราะว่าในแต่ละรอบในแต่ละตู้ที่มีเข้ามานั้น บางตู้นะสินค้าอาจมีเข้าหรือไม่มีเข้านะคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าทุกวันนี้นะลูกค้าค่ะ
จ้า
ทางเราเอาเรียกง่ายๆว่าทางบริษัทบัคนะคะถึงพยายามหาสินค้าหลากหลายมาให้ลูกค้า
จ้า ใช่ค่ะ
เพราะว่าป้องกันลูกค้าขาด ไม่เหมือนกับว่าสินค้าขาด
จ้ะ
อย่างเป็นงานแจ็คเก็ตวาซิตี้นะคะลูกค้าจ๋าก็พยายามหาของมาให้เป็นตู้นั้นเป็นตู้นี้นะคะลูกค้าจ๋าก็สอบถามเพิ่มเติมแต่ตอนนี้หมดอยู่นะแต่ว่าสอบถามเข้ามาได้อาจจะมีเป็นรหัสอื่นก็ได้อะไรอย่างนี้นะคะลูกค้าค่ะเพราะว่ารหัสสินค้าของบัคเยอะมาก
ค่ะ จ้ะ เยอะค่ะ
มีตั้งแต่งาน SP หลักๆของเรานะคะเป็นงาน
จ้ะ
IT นี่ก็หลักเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
และตอนนี้ก็มีน้องใหม่เป็นญี่ปุ่น
ค่ะ
น้องวาซาบิ
ใช่แล้ว
น้องอ้วนน้องกลมน้องอวบนะคะลูกค้าจ๋า
น้อง เหมือนน้ำเลย
เหมือนน้ำเลยเพราะว่าน้องเป็น100 กิโล
100 โลแต่น้ำ101 โล
ยังไม่ถึง
ยังไม่
<laughs> น้องเกือบเท่าน้ำเกือบเท่าน้องแล้วแต่ว่ายังไม่ถึงแต่น้องดีค่ะลูกค้าจ๋าใครที่อยากดูรีวิวหมดไหนนะสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้
ค่ะ ได้ค่ะ
เดี๋ยวจบทยอยวันสองวันนี้ก็ทยอยไลฟ์เนาะทยอยให้ลูกค้าดูตัวอย่างสินค้าสำหรับงานวาซาบิฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับตู้งานน้องใหม่นะคะงานญี่ปุ่น100
ใช่ค่ะ
กิโลนะจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะฝากเนื้อฝากตัวกับลูกค้าทุกท่านนะคะสำหรับงานน้องใหม่ของเรานะคะงานวาซาบิของเราค่ะลูกค้าจ๋าเรียกไม่ถูกเรียกวาซาบิก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าอยากได้หมวดไหนค่ะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงเด็กผู้ชายนะคะลูกค้าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยเบอร์โทรที่ขึ้นหน้าเพจนะคะสามารถทักหาพนักงานได้เลยหรือจะ inbox เข้ามาสอบถามก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะที่แนะนำวาซาบิเพราะอะไรเพราะว่าเป็นงานน้องใหม่ที่เพิ่งนำเข้ามา
จ้ะ เพราะอร่อย
เอ้ย <laughs> ไม่อร่อยเท่าไหร่นะฉุนขึ้นจมูกอันนั้นสำหรับวาซาบิแท้แต่น้องวาซาบิของเราเลิศนะพี่นางขาส่วนใหญ่จะเป็นงานเกรด
อ่าฮะ ค่ะ
A นะคะตัวไหนเป็นเกรด
จ้ะ
B เราจะแจ้งเป็นเกรด B ที่บอกว่าที่แนะนำงานน้องวาซาบินะคะเพราะว่าเป็นงานน้องใหม่ที่เพิ่งเข้ามาลูกค้าพอเป็นงานน้องใหม่เข้ามาปุ๊บลูกค้าเอาไปก่อนเอาไปขายก่อนลูกค้าเรียกง่ายๆว่าขายก่อนได้ก่อนได้กำไรก่อนนะสำหรับงานวาซาบินะคะลูกค้าจะได้เห็นของก่อนใครด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ได้เป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรลูกค้าต้นๆด้วยนะคะของงานวาซาบินะคะลูกค้าจ๋าก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้สินค้าหลากหลายรายการเนาะเดี๋ยวเราจะมีแจ้งเนาะว่าจะมีรายการอะไรบ้างนะคะฝากดูที่หน้าเพจนี้ด้วยที่เราไลฟ์สดนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าป้าดอ่ะกลับมาที่ยีนแต่งขาดของเราต่อค่ะลูกค้าจ๋าสวยๆยั่วๆคุณภาพเกรด A ค่ะกางเกงยีนแฟชั่นแต่งขาดคุณผู้หญิงใส่ได้ทุกวัยเลยนะคะลูกค้าจ๋าสำหรับผู้หญิงเราเรื่องไซส์มีคละมาให้นะคะเรื่องโทนสีมีคละมาค่ะสีเข้มสีสนิมสียีนฟอกยีนดำยีนน้ำตาลยีนขาวยีนเขียวนะคะลูกค้าจ๋ามีคละมาอยู่ในนี้แต่เน้นเป็นแต่งขาดที่ลูกค้าเห็นขาดขาดเขาไม่ได้เสียนะเขาเป็นแฟชั่นแต่งขาดค่ะลูกค้าจ๋าเป็นงานแฟชั่นแต่งขาดนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะเดี๋ยวลูกค้าบอกว่าโอ๊ย
วิโอนาวี
นั่งมาจนขาดหรือเปล่าบ่แมนเด้อลูกค้าจ๋าไม่ใช่นะคะแต่ว่าไม่ใช่ว่าขาดแบบหูจะขาดอลังการงานสร้างนะขาดเล็กๆแบบนี้ก็มีพี่นางดูค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขาดนิดเดียว
เนี่ย ขาดให้รู้ว่าเออขาด
เออขาด คืออยากให้รู้อยากไปกับเพื่อน
ขาดนะ
เออขาดหน่อย
แต่งมาแล้วนะแต่งให้แล้วนะขาดนิดนึง
ค่ะ แต่งให้แล้ว
ก็มีแบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
หรือว่าจะเป็นขาดเขานี่แบบนี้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 ขาดเยอะหน่อย
แบบนี้ อ่ะ
แต่ว่ายังคงเป็นแฟชั่น
ใช่แบบนี้
สวย
ป๊าดขาตั้งแต่น่องขึ้นไปคืออันนี้เป็นแฟชั่นนะแต่พี่ชอบใส่นะแต่งขาดอ่ะ
จนถึงเข่าแต่สวยนะ ใช่ไหม
มันดูแบบมันดูแนวแบบยังไงไม่รู้อ่ะ
มันดูมีอะไรดี
มันดูมีอะไร
ใช่
<laughs> ใช่คือแต่งขาดนะชอบใส่นะลูกค้า
ถ้าสมมติว่าจะใส่เสื้อยืดกางเกงยีนเลยก็ดูแบบเอ๊ะทำไมมันดูแบบ
ค่ะ มันดูแบบ
เต็มเต็ม
ใช่มันดูแบบเรียบร้อยไปนิดนึง
เต็มเต็ม เรียบร้อยอันนี้หนึ่งพอแต่งขาดปุ๊บ
<laughs> ไม่มันดูไม่มีอะไรเลย
ดู
<laughs> พอใส่แต่งขาดปุ๊บมันดูน่าค้นหา มันดูแบบ
ใช่ เอ๊ะทำไมหัวเข่าด้านดีจัง
อ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่หยอกหยอก
บานาน่าค่ะลูกค้าจ๋าตัวนี้บานาน่านะคะ
ค่ะ ใช่ เลยแต่ว่าเรื่องแบรนด์ของเขามีคละมาให้เลยนะ หลากหลายแบรนด์ที่เจอนะคะ ลูกค้าจ๋าไม่ว่าจะเป็นโอนาวี H&M นะคะ ลูกค้าจ๋าอะไรนะคะ เมื่อกี้ Banana Forever นะคะ ลูกค้าจ๋าหลากหลายแบรนด์ที่เราเจออยู่ในนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราไม่ได้ระบุเนาะว่าจะเป็นแบรนด์แท้หรือแบรนด์เทียมนะคะ
ใช่ค่ะเรื่องไซส์คะนะลูกค้าค่ะไซส์ตั้งแต่
จ้า
SM นะส่วนใหญ่ประมาณ
จ้า
SM เนาะเพราะว่าลูกค้าจะเป็นงานแต่งขาดเนาะงานแฟชั่นนะคะไซส์จะอาจจะไม่ได้ใหญ่มากนะตัวนี้นะคะลูกค้าจะไซส์ประมาณ
ใช่ค่ะ ค่ะ จ้า
SM นะคะแล้วก็เรื่องทรงขาก็ค่ะแต่เปอร์เซ็นต์ที่เจอเยอะๆเลยนะว่าจะเป็นกระบอกเล็ก
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะเป็นกระบอกเล็กจะเป็นขาเดฟซะส่วนใหญ่นะอาจจะมีเป็นแบบว่ากระบอกกลางกระบอกใหญ่เข้ามาบ้างนะคะเล็กๆน้อ่ยๆนะคะอุ้ยทำไมสีดำแต่งขาดสวยจัง
ใช ค่ะ สวยอ่ะ สวยเนาะ
สวย
สวยอ่ะ ลูกค้าใส่แต่งขาดแล้วใส่กับเสื้อยืดแบบรัดนิดนึง
ได้
ไม่ต้องรัดมากนะ เอาแบบพอดีตัวนะ
แล้วผ้าใหม่เนาะพี่นาง
ผ้าใหม่
ผ้าใหม่มากลูกค้าขาเป็นเกรด A ด้วย
จริงคือเอาไปสะบัดขายได้เลยนะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าตัวนี้นะ ลูกค้าเอาไปสะบัดขายได้เลย แขวนขายได้เลย ต้นทุน 55 บาทเราว่าคุ้มแล้ว แต่สมาชิกบัคของเราเหลือเพียง 28 บาทเท่านั้น หรือจะตีเป็นกลมๆก็ 30 บาทก็ได้อะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้า 30 บาท ลูกค้าไปขายสัก 8-9 ได้ไหมคะ
ได้เลย
ตัวละ100ได้ไหมคะ
โอ้ได้เลย
150 ค่ะ
ได้ค่ะ
หรือลูกค้าเอาไปไลฟ์สดเนาะตามช่องทางออนไลน์สามารถทำราคาได้อีกนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเพราะว่าหมวดนี้สำหรับสมาชิกเราซื้อ 1แถม 1ลูกค้าค่ะสำหรับสมาชิกเราซื้อ 1แถม1นะคะลูกค้าค่ะรีวายจ้า
ค่ะ แถมหนึ่ง ค่ะ ค่ะ ป๊าดกางเกงรีวายซื้อมาแต่ไซเนาะอาย
ซื้อมาแต่ไซเนาะอายซื้อมาจากบัคค่ะ
นี่
ซื้อมาจากบัคนะคะลูกค้าค่ะสวยๆเลยนะคะลูกค้าจ๋าเป็นเกรด
ค่ะ
A ด้วยนะคะไหนคะโอ้ยอันนั้นสำหรับคุณแม่
วิน้ำแฝด คุณมีพุง
คุณแม่ก็ได้
ได้ คุณมีพุงก็ได้
คุณแม่คุณแม่
ลูกค้าจ๋ารีวิวให้เห็นทุกตัวกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับสินค้าหมวดนี้นะคะ เป็นงานกางเกงยีนแต่งขาดค่ะ เป็นงาน USA ล็อต SP นะคะ 45 โล ราคา 5,500 บาทค่ะจำนวนตัวประมาณการ 90-100 ตัว ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการ 55 บาทจ้า เอามาแล้วเดือนนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเราคืนกำไรให้กับสมาชิกบัคทุกท่าน 5,500 บาทเราไม่ขาย เราให้ไปเลยค่ะลูกค้าจ๋าในราคา 5,500 บาทได้ 2 กระสอบ เป็นโปรโมชั่นของเรานะคะ ซื้อ 1 แถม 1 จ้า จากต้นทุน 55 บาทค่ะลูกค้าจ๋าเหลือเพียง 28 บาทจ้า
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะสามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะ จะเป็นทางไลน์ค่ะ Facebook นะคะเว็บไซต์ค่ะ IG หรือจะเป็นเบอร์โทรหรือจะเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะ บริษัทเราเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่9โมงเช้าถึง5โมงเย็นค่ะฝากติดตามอีก2ช่องทางคือช่องทาง YouTube และ TikTok ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ